นอนให้อาบสบายใจเฉิมเลย ขัดให้ดำเงาเลยนะครับ ได้หล่อๆสวัสดีครับ สวัสดีแม่ เอฟ ซี นะครับ นี่เป็นเวลาเช้าครับหกโมงกว่า พ่อเรินก็ได้ทำการอาบน้ำให้หนูดาวนะครับ ชอบน้ำครับ ช้างบ้านนี้ นอนให้อาบสบายใจเฉิมเลย ขัดให้ดำเงาเลยนะครับ ได้หล่อๆ
ลุกขึ้น ลุก ลุก เฮ้ย เฮ้ย อย่างเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
มามา พี่พี่มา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  หมุนมาหมุนมา
นี่ครับนี่นี่ ดำปืดดำปืดครับ
มา มา มาพอ มามามา พี่มันพี่ พี่นะ
โอ้โห ทางนี้ดำมาก สวยมากครับ
เฮ้ย มา มา
อืม อาบก็กินน้ำเสร็จนะครับ
มามามา
เรินก็จะพาไปทำคลิปนะครับ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ชมนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ น้องดาวนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ แต่พ่อเรินยังไม่อาบ เหมือนเดิมโมโจ้ด้วย เบิ่งดากกัน เบิ่งดากกัน คนนะโอ้ย เบิ่งดากกัน ดูตูดกันดูตูดอีกก่อนแป๊บนึง ใครเนี่ย ใครอยากเล่นด้วยเนี่ย ใครใคร อืม อยากอาบน้ำบ่จันเจ้าอยากอาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ ครับหลวงจันเจ้าครับ ส่วนเออ โอ้ย ถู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 ถูอย่างเดียวถูอย่างเดียว พูดแล้ว พูดแล้ว อืมอืม อืม แม่แป้งนะครับ ลูกชายมักอาบน้ำแม่บ่มักอาบน้ำไปส่วน
เจ้าใส่บาตรได้จ้าแม่แป้งใส่บาตรด้วย
ไปแล้วครับน้องดาวไปใส่บาตรแล้วนะครับเราก็จะทำความสะอาด รอน้องดาวกลับมานะครับจะได้อยู่ในที่ที่สะอาดสะอาดนะครับผม ทำความสะอาดครับผมนะครับ พี่ดาวไปใส่บาตร หนูน้อยสุดสวยของเรานะครับก็มารอพี่ปอนเนาะนอนนะครับเต็มอิ่มแล้วเมื่อคืน เตรียมรอพี่ปอนเต็มที่ครับผมโอ้โหโอ้โห โอ้โหวิ่งเร็วมากด้วยพี่ปอนวันนี้ตายแท้ๆพี่ปอน ถูแห้งนองไหนบ้างเนาะ ดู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 โอ้โหโอ้โหวิ่งโชว์เลยโอ้ยเลยสิลมพูดน่ะพูดน่ะ สุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆคุณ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  คุณท้ายยังอีกเนาะ ท้ายเริ่มหลายคือพี่ดาวแล้ว นี่เห็นแล้ว จ้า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 เออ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  เออ เจ้าเอ้ยหยอกพี่ก็หยอกแห้งหลายเนาะ เดี๋ยวพี่บ่เล่นน้ำเด้ คุณคุณ คุณคุณโกดโกดโกดไหน ดีนะครับพี่จนพี่ปอนไม่ล้มหรอกครับเนาะพี่ปอนหุ่นใหญ่เนาะ ไม่ยอมนะพอชนไม่ล้มไม่เจ็บนี่ไม่ยอมนะเริ่มเบียดอีกแล้ว เบียดอีกแล้วโอ้โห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  พี่ปอนก็ไม่ได้เจ็บนะครับแต่ตัวน้องกลัวน้องจันเจ้า ถูกอะ ถูกอะไรนะถูกที่ตักขยะนะมันเป็นคมนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ โอ้โหคุณคุณ โอ้ย ก็สิรอเวลาหนีมาดนนะเจ้าเอ้ยพุ่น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  เบียดเบียด เบียดอืมดูดูดู เนาะเดี๋ยวนี้ไวเร็วมากครับเร็วกว่าเดิมมากเลยนะครับน้องเจ้าดูปอนเอ้ยตึง ตึงโอ้ย คุณคุณคุณ โอ้ยวิ่งชนพี่ปอนเสร็จมาบอกพี่ปื้มนะครับแล้วก็วิ่งอีกแล้วครับ เฉิบเฉิบโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้พี่ปอนเก็บขยะได้หรือเปล่าเนาะเข้าคนเดียวนะครับ ชนอีกนะครับตึง แม่ก็ยืนดูเลยนะครับลูกมันเป็นกุลสตรีนะครับผม เปิดเปิดเปิดอ้าวขาหลังขาหลังขาหลังโอ้ยขาหลังเร็วกว่าเดิมด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอด หนูสุดสวยของเรานะครับ ดูดูอืออือ อืออือ โอ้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  ทับเกลือไปป้อนแล้วทับเกลือไปป้อนแล้ว วันนี้ไม่วิ่งไปหาแม่นะครับวันนี้วิ่งมาฟ้องเรานะครับ ดูนะครับดูโอ้โห ชนอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซี เป็นห่วงนะครับว่า ชนพี่ปอนโอ้โอ้เป็นไรไหมนะครับ ก็น้องยังอายุประมาณเดือนกว่านะครับชนยังไม่แรงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับผม น้องก็ใช้ใช้หัวชนเนาะ ก็ไม่ได้ถึงขั้นเจ็บนะครับ แต่ก็จะเขาเรียกอะไรรำคาญหน่อย <laughs> มันจะจะทำงานยากนิดนึงครับ นี่นี่ จะสักหน่อยนะครับ น้องอายุโตขึ้นนะครับพ่อเรินฝึกได้นะครับก็จะนิ่งกว่านี้นะครับผมเผื่อแม่ซีถามเนาะว่า ทำไมหนูจันเจ้าเนี่ย ซนจังเลยนะครับก็เป็น เหมือนเด็กเลยครับผม พอโตขึ้นนะครับก็พ่อแม่น่าจะสอนนะครับก็จะนิ่งขึ้นนะครับผมตามลำดับเนาะ นี่แหละครับสาวสวยแห่ง ดาวเคียงเดือนนะครับผม ชนอีกแล้วโอ้โห สุดยอดสุดยอดเรื่องชนเนี่ย มาจ้าโอ้โห จ้ามานี่เร็ว เจ้า มาก่อนนะ <laughs>
ใส่ขยะ
พี่ปอนจะไม่เล่นด้วยแล้วนะ โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งตั้งหลักไกลนะปอนรอบเนี้ย ดูเนี่ย ตั้งหลักแล้วก็แล้วก็อ๋อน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  ดูนะครับ พอถึงจังหวะถึงพี่ปอนเขาก็จะหยุดชะลอนะครับไม่เจ็บนะครับผมเผื่อแม่พีเป็นห่วงเนาะ วุ่นวุ่นวุ่น วุ่นวุ่นอ่ะวุ่นอ่ะตั้งหลักตั้งหลักแล้ว โอ้วนไกลเว้ยวนไกลเว้ยปอนรอบนี้วนไกล ไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วโอ้ยชะลอแล้วชะลอ ชะลอชนพี่ปอนนะครับเบียดเบียดนะครับชอบเบียดพี่ปอนนี่ขาหลัง ดูดูแม่แป้งดูแม่แป้งโอ้ย ลูกอย่าทำพี่นะแม่แป้งก็จะบอกนะ บอลเล่นหนีบ้างเร็ว เล่นหนีเจ้ามึงไม่ได้เจ้าแลนอะไรนี่ พูดพูดพูดโอ้โหขาหลังครับโอ้ยดอกนี้โดนครับดอกนี้โดน ก็มีโดนบ้างไม่โดนบ้างครับโอ้ หยอกเสร็จนะครับก็ มุดใต้ท้องแม่นะครับ แอบนะครับแอบ ดูโอ้โห บอลแล่นี้แล้วบอลแล่นี้แล่นี้เจ้าเร็วตามมาแล้วเจ้าตามมาแล้วโอ้โหหมื่นหมื่น หมื่นหยาโอ้ยนะ ไป ไม่ต้องเล่นกับเจ้าเลยไม่ต้องเล่นบอลหนีหนีเจ้าเร็ว มาเล่นกับเจ้าแล้ว เชิบเชิบเชิบ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปเก็บช่วยน้องปอนกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปด้วยภาพของ น้องสาวสุดสวยของบ้านดาวเคียงเดือนนะครับผมดูโอ้โห เห็นรถแล้วเห็นรถ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ